สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึงพญาพาลีผู้ทรงฤทธิ์มีศักดิ์เป็นน้าของหนุมาน เป็นลิงที่มีฤทธิ์มากที่สุด ได้รับพรเมื่อสู้กับผู้ใด กำลังของผู้นั้น ครึ่งหนึ่งจะหายไปเป็นของพญาพาลี พญาพาลีจึงไม่เคยรบแพ้ผู้ใด พญาพาลีเป็นพี่น้องกับพญาสุครีพและเป็นพ่อขององคต มีหลานเป็นหนุมาน พญาพาลีเป็นลิงที่มีฤทธิ์มากที่สุดตัวหนึ่ง มีกายสีเขียว เป็นโอรสของพระอินทร์ ตามตำนานเทพได้รับพรจากพระอิศวร เมื่อสู้กับใครให้กำลังศัตรูลดไปครึ่งหนึ่ง ส่วนที่ลดจะไปเพิ่มให้กับพญาพาลี ยิ่งสู้พลังของศัตรูจะลดลงไปเรื่อยๆ ผิดกับพญาพาลี ยิ่งสู้แรงยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะเหตุนี้พญาพาลีจึงมีฤทธิ์เดชมาก หากไม่นับหนุมานผู้เป็นหลาน ประวัติกล่าวว่าท่านต้องศรพระราม แล้วจุติขึ้นไปบนสวรรค์ มีนามว่าเทพบุตรพาลี ลักษณะเด่นของพญาพาลีที่มีความปราดเปรียว กล้าหาญ เฉลียวฉลาด ร่าเริง รู้จักเอาตัวรอดได้ดีครับ พญาพาลีนั้นขึ้นชื่อว่าคล่องแคล่ว ว่องไว หากพกเครื่องรางพญาพาลี จะมีผลอานุภาพในด้านคุ้มครองตัว ทำให้มีไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยม ปกป้องให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ เมื่อได้เข้าต่อสู้ต่อกรกับศัตรู และยังสามารถเอาพลังของคู่ต่อสู้มาเป็นพลังของเราได้ด้วย และกันคุณไสยมนต์ดำ ผีปีศาจต่างๆ สามารถช่วยในเรื่องของปัญญาได้ดีมาก เรียนรู้จำได้อย่างแม่นยำ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ